ต้องบุกมาถึงที่บ้านเลยครับที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีเหตุผลอะไรเขาถึงต้องมาเป็นตัวแทนอาหารเสริมไร่เทพ ไปฟังเหตุผลจากปากคุณพี่เขาเองเลยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ครับช่วยแนะนำชื่อจริงนามสกุลจริงให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับรู้ด้วยครับ
ชื่อนายจ่ายเพ็งค่ะ อยู่ สี่สิบเจ็ด หมู่ สี่ ตำบลศรีประจัน อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม ห้า แปด เก้า แปด ร้านวาสนาการเกษตร
พี่นายรู้จักอาหารเสริมไร่เทพของเราได้อย่างไรครับ
เพราะลูกค้า ลูกค้าเอาผักมาส่ง
ครับ
แล้วก็บอกให้ขาย ตอนแรกก็ไม่ขาย เพราะว่าที่ร้านขายเยอะแล้วกลัวปวดหัว
ครับ
กลัวไม่จำไม่ได้ กลัวยุ่งวุ่นวายก็เลยไม่ขาย
ครับ ก็ไม่ขาย
ลูกค้าก็โทรมาตื้อ มาที่ร้านเอาเบอร์โทรมาให้เรียบร้อย
ครับ
ก็ยังไม่ขายอีก ทีนี้เขาเอาผัก เอาถั่วฝักยาวมาส่ง
ครับ
เขาก็จะเล่าให้ฟังว่าถั่วเนี้ยมันได้เด็ดมาเป็นเดือนแล้ว แล้วก็มันโทรมแล้ว ทีนี้แฟนเข้าฉีดยา เข้ารับฉีดยารับจ้าง ก็เลยมันมีเศษเลือดก้นถังเขาก็เลยมาสาดให้ กับฉีดยา
ครับ
ปรากฏว่าที่ฉีดน่ะมันฝักยาวสวยกว่าตอนแรกออกแรกๆอีก
ครับ อือฮึ
เขาก็เลยให้ดูมาแค้นมาบอกว่าค่ายเธอค่ายเธอ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจเอาค่ายก็ค่าย
แล้วโทรไปสั่งครั้งแรกเป็นยังไงบ้างครับโทรไป
โทรไปก็รับสายไว ส่งของได้ไวมากค่ะ
ครับก็คือครั้งแรกนั้นได้เริ่มเป็นตัวแทนเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ชาวบ้านแถวนี้นะครับอำเภอศรีประจันเนี่ยส่วนมากจะรับจ้างฉีดยา
ค่ะ
อ่าอ่าฉีดอาหารเสริมนะครับก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่อำเภอศรีประจันนะครับ
ค่ะ
รับจ้างฉีดอาหารเสริมนะครับได้ใช้อาหารเสริมไร่เทพนะครับไร่เทพคุณภาพขั้นเทพของเราใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วใช้ดีจริงแต่ทีนี้ว่าการจะสั่งการจะซื้อเขตนี้ยังไม่มีตัวแทนณตอนนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเห็นว่าพี่เนี่ยร้านพี่นายเนี่ยเป็นตัวแทนเอ่อขายหลายอย่างเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ยังไม่มีอาหารเสริมไร่เทพของเราก็เลยมาบอกให้พี่นายเนี่ย เอามาขายหน่อยเอาไร่เทพมาขายหน่อยแต่พี่นายทีแรกจะไม่ยอมขาย
ค่ะ
จนพี่นายเห็นว่าเออ ดีจริงชาวบ้านมาเรียกร้องขนาดนี้ใช้คำว่า เหตุผลคำว่าชาวบ้านบังคับจึงเป็นตัวแทนแล้วเห็นว่าดีจริงจึงเป็นตัวแทน
ค่ะ
จัดจำหน่ายอาหารเสริมไร่เทพของเรา
ค่ะ
ครั้งแรกที่เขาบอกเราว่าถามจริงๆเชื่อเขาเลยเหรอครับ
ไม่เชื่อ
อ้าวไม่เชื่อแล้วสั่งมาทำไมก็แสดงว่าต้องเห็นอะไรกับตาใช่ไหม
ก็ถั่วฝักยาวไง
อ๋อเห็นไอ้ถั่วฝักยาวนี่แหละก็เลยเชื่อพี่นายเป็นตัวแทน
ใช่ค่ะ
จำหน่ายอาหารเสริมไร่เทพของเรามากี่ปีแล้วครับ
สองปีกว่าแล้วค่ะ
สองปีกว่า
ค่ะ
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ดีมากค่ะ มาซื้อมาบางทีก็มาจากบางปะมา
อืม
โทรมาก็บอกว่าไม่ต้องโทรไม่ต้องมาขับรถมันไกล
ครับ
เขาบอกว่าไม่ไกล
ใครเป็นคนกระจายข่าว
เออน่าจะเขาดูตามเพจค่ะ
อ๋อ
เขาดูตามเพจ
ว่าเขตสุพรรณตรงไหนใกล้ๆบ้านเขาเขาก็จะมาที่นั่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ที่สำคัญนะครับ พี่ในเนี่ยเขาไม่ได้เป็นแค่ตัวแทนจัดจำหน่ายอาหารเสริมไร่เทพอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมผมจะบอกอะไรให้ฟังครับผมผมไปสืบข่าวมาว่าคุณพี่ในเนี่ยปลูกข้าวสิบกว่าไร่
ค่ะ
พี่นาใช้อะไรฉีดครับ
ไร่เทพค่ะ
อ่าใช้ไร่เทพฉีดสิครับท่านผู้ชมครับแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ต้องไปดูค่ะ
จริงไหมครับเนี่ยผมไปดูได้เหรอครับไปตามเราสังคมเลยครับพี่นาเชิญเลยครับผม
ได้ค่ะ
พี่นายครับณที่ตรงนี้นะครับสิบกว่าไร่นี่ทำข้าวทั้งหมดนี่ใช้ไร่เทพฉีดทุกครั้งเลยป่ะครับ
ใช่ค่ะ ใช้ไร่เทพที่ทุกครั้งตั้งแต่คุมเครนคุมค่าฉีดยานอนยาเชื้อราใส่ทุกครั้งค่ะ
ครับ เคยเปรียบเทียบบ้างไหมครับว่าตอนที่ยังไม่ได้เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายอาหารเสริมไร่เทพของเราและยังปลูกข้าวอยู่เหมือนเดิมเนี่ย กับตอนนี้ครับที่ใช้ไร่เทพแตกต่างกันยังไงครับ
ใช้ไร่เทพดีกว่าแน่นอนค่ะ ใช้ปุ๋ยน้อยลง ใช้ไร่เทพนี่จะใช้ปุ๋ยน้อยลง
ครับ
แล้วก็ได้ผลผลิตมากขึ้น
ครับ
เอ่อ แมลงนอนจะกวนน้อยลงค่ะ
ครับผม
อยากให้ทุกคนลองใช้ดูค่ะ ลองใช้ดูแล้วเปรียบเทียบกับที่ไม่เคยใช้แล้วมาใช้ดู แล้วจะรู้ว่ามันดีจริงๆ คือตอนแรกก็ไม่มั่นใจเลยไม่อยากจะค่าย
ครับ
ไม่อยากจะยุ่งวุ่นวาย
ครับ
แต่พอค่ายแล้วรู้สึกมันค่ายดีมากเลยค่ะ
ครับ
Okay.
ทุกสารทิศคนทั่วไปที่เราไม่รู้จักเลยก็ก็มาซื้อ
นะครับวันนี้สำหรับผมสจวตราชันแล้วก็พี่นายต้องกลับลาไปก่อนกับว่าสวัสดีครับ